ข้อที่สี่นะคะกำหนดให้ทีตามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับพายส่วนสองและไซน์ทีตาเท่ากับสี่ส่วนห้าจงหาค่าของเซกทีตาบวกโคเซกทีตา เราก็จะทำการหา cos ทีตานะคะ จากความสัมพันธ์ เนื่องจาก ไซน์กำลังสองทีตาบวก cos กำลังสองทีตาเท่ากับหนึ่ง เราก็จะได้ cos กำลังสองทีตาเท่ากับหนึ่งลบ ไซน์กำลังสองทีตานะคะ เราก็จะได้หนึ่งลบตรงนี้นะคะ สี่ส่วนห้า ยกกำลังสอง ก็จะเท่ากับ หนึ่งลบ สิบหกส่วน ยี่สิบห้าเท่ากับ ยี่สิบห้าลบสิบหกส่วนด้วย ยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ เก้าส่วน ยี่สิบห้า และ จาก ที่กำหนดให้ ทีตามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับพายส่วนสอง แสดงว่า เป็นจตุภาคที่หนึ่ง ค่า cos เป็นบวกนะคะ เราก็จะได้ cos ทีตาเท่ากับ cos กำลังสองทีตาเท่ากับ เก้าส่วนยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น cos ทีตาก็จะเท่ากับ รูทเก้าส่วนยี่สิบห้าก็จะเป็นสามส่วน ห้า นั่นคือ เซก ทีตาก็จะเท่ากับหนึ่งส่วน cos ทีตา ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วน สามส่วนห้าเท่ากับหนึ่งคูณ ห้าส่วนสาม เท่ากับห้าส่วนสามนะคะ และ โคเซก ทีตาก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วน ไซน์ทีตา ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วน สี่ส่วนห้า เท่ากับหนึ่งคูณ ห้า ส่วนสี่ เท่ากับห้าส่วนสี่ ดังนั้น เซกทีตาบวก โคเซก ทีตาก็จะเท่ากับ ห้าส่วนสามบวก ห้าส่วนสี่นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้า สี่เป็น ยี่สิบ บวก สามคูณห้าเป็นสิบห้า ส่วนด้วย สาม สี่เป็นสิบสองเท่ากับ สามสิบห้าส่วน สิบสอง